สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาชมสวนหลังบ้านนะคะ สวยๆค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นที่สำหรับปลูกนะคะ แต่เรายังไม่ได้ปลูกเนาะ ปลูกมั่งนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านนะคะ ที่ตกแต่งเป็นดอกไม้นะคะ สวยงามค่ะ ทุกคน ต้นเชอรี่นะคะ เล็กๆ เพิ่งเอามาปลูกใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเดินชมความสวยงามกันก่อนนะคะ เราชมไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ ต้นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน นี่ก็ที่ปลูกผักอีกนะคะ ยังไม่ได้ปลูกเนาะ นี่หลังบ้านนะคะ ยังไม่ได้เอาโต๊ะเก้าอี้ออกมานั่งนะ เพราะยังหนาวอยู่เนาะ แต่มีแสงให้แล้วนะคะ นู่นเจ้าของเขา เจ้าของบ้านนะคะ เขาพามาเยี่ยมชมนะ พี่ไปวัดนะคะ ออกมาจากวัดก็แวะมาเที่ยวก่อนนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโต๊ะเก้าอี้นะคะ นั่งชมสวนดูดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน สวยงามค่ะ นี่ผักนะคะอยู่ข้างบ้าน ต้นหอมนะคะ นี่เขาปลูกยกสูงนะ ไม่ต้องนั่งเก็บนะคะ นี่ก็ยกสูง กวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งเนาะ สวยงามค่ะ เป็นความฝันของใครอีกหลายๆคนนะคะ น้อยคนที่จะมีสวนนะคะ อยู่เมืองนอกเนาะ อยู่ต่างแดน ใครมีสวนก็ถือว่าโชคดีนะคะ นี่เขา ตองนะคะ ขาวตองนี้ไม่ต้องปลูกพื้นนะคะ ถ้าปลูกพื้น มันไปเรื่อยเปื่อยเหมือนจะพลูบ้านเรานะ เนี่ยสาระแหน่เหมือนกันต้องปลูกใส่กระถางไว้ นี่ก็ผักชีนะคะกำลังเพาะเล็กๆ มีหลายอย่างค่ะทุกคนสวยงามเนาะ มีอย่างละเล็กอย่างละน้อยแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าปลูกเยอะก็ไม่ได้เนาะ เอาแค่นี้แหละพอประมาณนะคะ กำลังดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ